สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋ามาพามาชมสวนหลังบ้านเนาะค่ะ อ่า ชมนกชมไม้ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้อั่นบ่ได้ออกไปไสก็อยู่บ้านทำงานก็มาบ้านก็บ่มีเวลาไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งชมนก อ่า ชมสวนชมดอกไม้ในสวนชมผัก ชมต่างๆในสวนที่มีนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องจ๋าจั่งใดก็อดชมอดสาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผักก็เริ่มงามแล้วสิพาพี่น้องไปชมผักเด้อค่ะ พี่น้องจ๋ามาค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปกันจ้ะนกน้อยกับเพิ่นเห็นอัน อากาศเย็นๆเพิ่นก็ฟ้าวมาโลดเด้พี่น้องคันฝนตกเพิ่นมักมักแหมจักว่าเพิ่นเป็นอิหยังนี่อันบ่รู้สิเฮ็ดอิหยังค่ะ ฝนก็ตก ตกแต่เช้าพู้นจ้ะบ่มีฝนโดนมื้อหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศก็แห้งแห้งมื้อนี้ได้ฝน อันดอกไม้ดอกไม้ก็สิพาชมในสวนนี่ล่ะค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องจ๋าพาชมสวนจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ในสวนเราเองเนาะจ้ะ โอ้แดดออกแล้วพี่น้อง หลังจากฝนตกแดดเริ่มออกแล้วจ้ะ ค่ะมื้อนี้อากาศบ่แน่บ่นอนจ้ะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน แดดก็เริ่มออกมาแล้ว แดดออกเบาๆเบาๆจ้ะพี่น้อง นะคะ ดอกไม้ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเฮาจ้ะ อันนี้ผักบุ้งแดงเด้อค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ค่อยงาม อันนี้ก็ว่าผักบุ้งแดงคือกันจ้ะ เอาหว่านไว้นะคะผักบุ้งแดงที่มันเป็นแบบอยู่ในซองเนาะ ตอนกลับไทยก็ซื้อมาอันนี้เป็นผักบุ้งจีนค่ะสองสองอันนี่เป็นผักบุ้งจีน อันนี้เป็นผักบุ้งแดง แต่เพิ่นคือบ่แดงก็บ่รู้จ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกไม้ที่เราปักชำไว้เนาะค่ะ ขายไปงวดหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ที่เหลือก็สิอัน ว่าสิเอาออกไปขายอีกอยู่จ้ะพี่น้อง อ่ารอให้จังหวะมื้อใดบ่ได้ไปทำงานเนาะค่ะเนาะแล้วก็รอจังหวะมื้อใดเพิ่นนั่นโรงเรียนเปิดเนาะค่ะ อันขายกับไปขายให้อันพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งเพิ่นมารับลูกรับหยังเพิ่นล่ะค่ะเนี่ยหัวผักอันโคราบีเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งบักเขือ บักเขือก็สิได้กินบ่ดอกพี่น้องเอ้ยหัวจะสิออกดอกน้อยๆนึง สิทันบ่มันสิบ่หนาวก่อนติ เนี่ยจ้ะดอกน้อยๆตะเปาะแตะแปะ อันนี้บักเขืออันบักเขือคืนเด้อพี่น้องเด้อเอาบักเขือน้ำมาปลูกเป็นบักเขือคืน อันนี้ก็พอออกดอกน้อยๆบักพริกก็เริ่มสิเป็นหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง อันถึกฝรั่งต้มอีกแล้วจ้ะ ไปซื้อมาจากอันห้างเพิ่นว่าบักพริกหน่วยน้อยๆว่าซั่นมันบ่น้อยให้แล้วบาดนี้บักพริกหน่วยบักใหญ่ อันนี้ก็สะระแหน่ไทยเฮาเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เฮานั่นล่ะค่ะ อัน ปลูกปลูกผสมปนเปกันไว้นี่ อันนี้ กูสเบอรี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งสิเอาให้เบิ่งหน่วยเพิ่น ดกอยู่เด้จ้ะอืม กูสเบอรี่ ดกอยู่ อันนี้ก็ถือฝรั่งต้มอีกแล้วเพิ่นบอกว่าต้นนั้นมันสิเป็นหน่วยสีออกสีแดงๆสีม่วงๆว่าซั่นก็หน่วยบ่แดงคือเก่าล่ะจ้า ดอกไม้จ้ะพี่น้อง มีแมลงด้วยนะ อันนี้เป็นถั่วพูจ้ะพี่น้องสิได้กินบ่ฮะกำลังสิเป็นยอดกำลังสิอัน เป็นเครือขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะต้นแอปเปิลเฮาก็ปลูกไว้ อันนี้ก็จักแม่น ผักอีหยังนะพี่น้อง หมู่เอามาให้ปลูก เนี่ย เพิ่นเป็นหน่วยล่ะจ้ะเพิ่นเริ่มเป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยน้อยๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้ก็เป็นอันบลูเบอรี่เนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ก็เก็บไปกินแน่แล้วล่ะ อันใดมันเนี่ยก็ได้ อันเนี้ยค่ะเพิ่นที่เป็นหน่วยแบบนี้ เห็นน้องเพิ่นบอกว่ารสชาติคือจั่งหมักบวบบักบวบอ่าบักบวบงูบวบไล่ล่ะแต่บ่ทันได้ชิมเบิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิอัน มีแต่ดอกไม้เฮาล่ะค่ะพี่น้องปลูกปนกันไว้นี่ล่ะค่ะ เพื่อได้ขายเนาะ ภูมิใจนำเสนอเด้อค่ะพี่น้องจ้า ใบบัวบกงามแล้วจ้าที่เอามาปลูกไป เอาเม็ดมันมาหว่านเนาะ อ่าเกิดอยู่สอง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 สามต้นบัดนี้เพิ่นก็เริ่มสิใหญ่แล้วจ้ะ เริ่มสิได้กินละ อันนี้ก็ข้าวทองข้าวตองอีหยังเขาเอิ้นนะเนาะพี่น้องจ้ะข้าวตองเนาะ อันนี้ก็ดอกไม้ค่ะ เอาอัน เอาไว้ทั่วทิพย์ทั่วแดน บ่อึดว่ะ อันนี้ก็บักอึ บักอึบัก หยังเฮาล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ บ่รู้ว่าสิได้กินหน่วยบ่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็อันเป็นแต่ได้กินอยู่คือจั่งใด อันนี้ก็นี่ค่ะเริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้ะนะ เริ่มได้หน่วยแล้ว อัน มีดอกมี หยังให้กินก็สิดีเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดก็เริ่มใหญ่ค่ะพี่น้องจ้ะ นะ ต้นใหญ่แล้วสิได้กินฟักบ่ฮะ มีลุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้กินฝักบ่จ้า อันนี้ก็เป็นคะน้ารุ่นใหม่ เอ่อ กล้าใหม่เอามาปลูกใหม่เนาะจ้ะ อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนออีกแล้วค่ะผักอีตู หรือใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ โหระพาจ้ะ โหระพา โหระพา แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสลัดเนาะค่ะ ปลูกใหม่รุ่นใหม่เฮากำลังสิใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ รุ่นเก่าน่ะอันเป็นดอกหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นคะน้าสลัด อันนี้ก็เป็นแมงลักคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็โหระพา อันนี้เป็นกะเพรา ปลูกพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องระวังกะเพราเฮาเนี่ยขึ้นช้าช้าค่ะกะหล่ำก็ยังอยู่เด้อพี่น้องกินบ่ทันเบิดกินบ่ทัน ค่อยกินไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย โอ้ตายแล้วพักโอ้ยตายแล้วนอน อันอันนี้ลง โอ้ยตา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 ยมึง บ่งลงผักแม่ เต็มเลยจ้ะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวสิจัดการเพิ่นอยู่ คือมาคือลงหน้าเกลียดแท้ อันนี้ก็มะเขือเทศเฮาเนาะจ้ะเนาะกำลังเป็นหน่วย น้อยๆเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็กำลังเป็นหน่วย นี่จ้ะ กระดกอยู่ อันนี้ยอดกระถินนะคะพี่น้องจ้าได้กินอยู่ดอกปีนี้ยอดอ้วนๆใหญ่ๆอยู่ เนี่ย นึกว่าเพิ่นสิตาย บ่ตายจ้ะได้กินอยู่ อันนี้ก็สลัดค่ะพี่น้องจ้าปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อได้อันเก็บกินอีก อันนี้ก็เป็นผักที่เราปลูกไว้แล้วจ้ะ นี่ก็ ภูมิใจนำเสนออีกบักแตงค่ะพี่น้องกำลังหน่วยใหญ่แต่ปีนี้คนบ่ค่อยดกคือปีที่แล้วเด้ เก็บไปกินไปแล้วสามหน่วยนี่ก็อัน ในหน่วยที่สี่เนาะจ้ะก็เลยพอเก็บแล้วล่ะ แล้วก็หน่วยที่ห้าไอ้ก็มีหน่วยน้อยหน่วยหยังก็สิออกมาอยู่แต่บ่ดกคือปีที่แล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเฮาพี่น้องจ้ะผักบุ้งผักบุ้งขาวเนาะผัก ผักบุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานะคะเพิ่นกำลังงามเพิ่น ก็เด็ดไปกินแน่แล้วล่ะจ้ะ ยอดอวบยอดอ้วนดีอยู่ อืมเพิ่น พอได้กินอยู่จ้ะปีนี้ก็ได้ มะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นอัน กะเพราที่เอามาปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้องแยกออกจากไอ้นั่นมันเพิ่นมา เพื่อเพิ่นงามให้ อันนี้ก็พริกเข้าจ้ะ พริกอันนี้พริกมาแต่ไทยเด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นสิหน่วยเป็นจั่งใด ตะไคร้เฮาก็กำลังสิงามจ้ะคะน้าปลูกใหม่ ผีเสื้อก็มาแล้วเพิ่นสิมาวางไข่เด้บัดทีนี้ เนี่ยค่ะผักก็ได้ กินบ่ทันก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อัน กุ้ยช่ายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ฝนได้หยังเพิ่นก็กำลังสิงามขึ้นจ้ะ อันนี้ก็ข้าวโพดอีกละ มะเขือเทศนี่บ่ได้ปลูกเด้อค่ะนี่เพิ่นขึ้นเองของเพิ่นขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนึงก็เป็นอัน watercress เนาะค่ะเพิ่นก็เกิดเองคือกันล่ะบ่ได้ปลูกคือกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อ อัน อิหยังก็ล่ะผักติ้วฝรั่งผักติ้วฝรั่งจ้ะเพิ่นเป็นดอกแล้วก็ตัดดอกเพิ่นลงเนาะค่ะเนาะตัดดอกเพิ่นลงเพิ่นก็ป่งยอดใหม่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผัก เอ่อผักกาด ผักกาดปลูกปลูกปนกันเพิ่นก็ขึ้นมาก็เก็บเอาไว้ถ้าเอาแนวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบักอึอีกละค่ะพี่น้องเอ้ย บักอึนี่ก็บ่ได้ปลูกเด้อจ้ะกินหน่วยเพิ่นแล้วก็เอาในเพิ่นไปไว้ในอัน ในถังปุ๋ยก็เอาปุ๋ยมาลงนี่เพิ่นก็ขึ้นมาตาม ขึ้นมาตามนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ สวนเฮาเนาะสวนรกๆ นี่ก็ เป็นอัน สวน ดอกไม้เฮาคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มีหลายแบบเด้ค่ะ เนี่ยไฮเดรนเยียเนี่ยเพิ่นสิมีหลายแบบจ้ะ อยู่นี่ก็สิมีหลายแบบหลายสี นะคะพาชมสวนจักน้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ ดอกนี่เพิ่นก็งามเด้ สีสวยน่ารัก ตะมุตะมิค่ะพี่น้องจ้ะ เอาพาเลาะสวนแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อัน แค่สิเอาสวนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ